อ๋อใช่ว่าพี่
ไม่เห็นอะไร
โอ้
ใช่
จริงเหรอมีคนซื้อจริงเหรอ
ให้น้องล่อน้อง ถ้าล่อน้องมัน มันต้อง หน้างานโอเคได้
ติดผมด้วย โอ้ย <laughs> ชิวเกิน
เฮ้ยน่ารักมาก
ให้หนูถือไปให้นะคุณแม่แต่ หนูกลัวคุณแม่แต่ว่ากลัวความสิ
ไม่ใช่ไปยังไม่ใช่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Everyone say อะไร Happy birthday อะไรหนึ่งสองสาม
Happy birthday
ขอบคุณนะครับที่มาหาวันนี้อีกแล้วเมื่อวานก็เพิ่งเจอกันใช่ไหม เสียงตื่นมาเสียงเป็นอย่างนี้เลย After party ทำชี
ใช่ใช่มันสนุกจริง
เมื่อเช้าตื่นมาก็คือ one ตื่นมาไปเรียบร้อยเมื่อวานผม after party เสร็จแล้วผมไป after ต่อด้วย พี่ฤทธิ์พาไปใช่ไปกับพวกพี่บอย
นอนกี่โมง
ยังไม่ได้นอน
นอนแล้วนอนแล้ว นอนไป2 ชั่วโมงตื่นมาฟาร์มต่อ
โอ้
ครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณที่มาหานะครับทุกคน Thank you guys so much for coming today. If anyone go back to another countries, just stay safe, safe flight. อ๋อต้องมีไมค์ด้วย
ต้องมีไหม
เพราะว่าวัยรุ่นเสียงไม่มีแล้วไงใช่ไหม
เสียงอาดีจังเลย
ว่าคุณค่อนข้างที่จะ
ต้อง save เพราะเดี๋ยวไป fan meet ต่อ
อ๋อ
I have to
เราเออต้องเดินไปกี่โมง
สั่งมันมืด
หน้าทีวีหน้าทีวีลูก
ทุกคน move ค่ะ move move
ก็วันนี้มาเป็น ลุคเบาๆ วันนี้แบบมาเป็นแบบ make up no make up
เอ้ย
โหนี่ก็หล่อ
ไม่เอาหนูไม่เอาที่หล่อมาก
เพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้
ชอบสีผมมากเลยชอบสีผม
S O S O S
เอ้ย
แต่เพลงมันดีจริง ๆ นะ
จริงเหรอ
จริง
แล้วคนไม่ดีเหรอครับ
ดีดีกว่าเพลง
ดีเจก็หล่อค่ะ
เดี๋ยว เอ๊ะ
ทางก็หล่อค่ะ
หลุดหลุดหลุด
หลุดหลุด
ผมเมื่อวานผมเห็นโพสต์ใครไม่รู้ผมจบงานผมนั่งสไลด์ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นถ่ายมาซูมชัดมาก เพลง With You ซูม
ซูม
แดนเซอร์ ดูแดนเซอร์อย่างเงี้ยผมก็แบบเอ๊ะเขาถ่ายผิดคนหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
เขาถ่ายเธอบ่อยแล้วเปล่า
อืม
กล้องไหนได้กล้องไหนกัน
อ๋อกล้องไหน
เขามองเธอไง กล้องมันเลยแบบ เออไม่ได้มองกล้อง
เชื่อได้ไหมเนี่ย
แกล้งเชื่อหน่อย
ไม่เชื่ออ้าวลุกแล้วเหรอ
แรงมาก
อืมอ๋อโอเคไว้เดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะ นะครับผมก็เมื่อวานสนุกไหม after party? You guys have fun after party?
อนุเต้นมันมาก
เต้นฉ่ำมาก
เต้นฉ่ำมาก ไม่อยากกลับ
ไม่ก็คือมองไป I see you guys from far away, someone just didn't like just stay together and
Dancing.
อืมก็ใช่ก็วันนี้วันเปิดปีเกิดปีนี้นะครับผมวันเกิดปีนี้ของผมก็ไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเอง แต่ว่ามีทุกคนเป็นของขวัญที่พิเศษของผม You guys are my birthday present.
You people.
Hmm?
People, everyone. Put people.
Bird?
Present. Put people on ourselves.
Everyone is my present.
บอกว่า
ตายละก็โอ้ยเวนดี้น่ารักอ่ะ เมื่อวานใครได้เล่นกับเวนดี้บ้าง
ได้เราได้เล่น
You guys play with Wendy yesterday?
Yeah.
She's so big now, like a wolf. And she know how to bark now. เป็นน้องเป็นหมาแล้วนะทุกคน
เอ้า
น้องเหมือนไม่ได้ตั้งระบบเห่ามา
อ๋อ
ผมไม่เคยได้ผมเลี้ยงน้องมาเนี่ยตั้งแต่ได้น้องมาเป็นเดือนไม่เคยได้ยินน้องเห่าเลย จนพามาที่งานเมื่อวานอยู่ในห้องแต่งตัว เห่าแล้วเริ่มเห่าแล้วกลับมาบ้านตอนนี้เห่าเป็นละ
<laughs> ใครสอนหรือเปล่า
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 เห่าก็คือถ้าใครขโมยไปก็คือหายเลยไม่เห่า
โอ้ย ก็ธรรมดาของฮัสกี้
ไม่ไม่
ได้ครับ ก็ใครไปหมูกระทะต่อบ้างจ๊ะ
ไปจ้า
ไปเหรอ
ไปจ้า
ใช่วันนี้ ไม่ต้อง expect นะว่าชุดจะหล่อเพราะว่า <laughs> วันนี้ออกมาเป็น black ธรรมดา มาเป็น feel แบบ boyfriend ไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย นี่ก็หล่อมากๆแล้ว
real ๆโตแล้ว 26 แล้วไม่เป็นแล้ว
ว้าว3 ขวบเหมือนเดิมค่ะ
2 ขวบ 6 เดือน ก็คือถ้าวันไหน 30 แล้วก็เป็นอะไร3 ขวบ3 ขวบเต็ม
3 ขวบเต็ม
เดี๋ยวนะน้อง30แล้วเท่าไหร่วะ
โอ้โห
อย่านับอย่านับ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่นับอายุตัวเอง
เออ เราไม่คิดอย่างนั้นสิ ไม่อะไรหรอก
เราไม่นับอายุตัวเองแล้ว
เออผมเวลาผมเจอแบบ เด็กๆ อย่างเมื่อวานเด็กๆหมาใช่ไหม
ใช่
น่ารักมาก
น่ารักน่ารักเนาะใช่
ใช่น่ารักมาก
ตอนเจอแล้วแบบเห็นอายุแต่ละคนแล้วแบบฮะ แบบอุ้ยตายละ อ๋ออ๋อ เท่ากันเมื่อนานมาแล้ว อะไรนะครับ ฮะไม่เท่าไม่เท่าโตแล้ว
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ไม่ใหญ่แล้ว
I don't want to go home. I'll miss you.
Don't go then.
เออ
เอา
Find me a job here.
Come with me. I will put you in my pocket.
โอ้
เอ้ย
โอ้ยเจ้าชู้
เราชู ไ
Find me a job.
ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
ป
Find me a job that pays well.
เอ้ ยอันนี้ ดีขึ้นเยอะแล้วนะ ตอนเช้าตื่นมา
อืม
ไม่มีเสียงเลย
ได้ทานยาอะไรยัง
อย่า
ตอนผมกินยาไปมันก็เลยดีขึ้น
อ๋อ
ตอนเช้าตื่นมาคือแบบ at the morning when I woke up my voice like I will แบบ ร้องเพลงไม่ได้เลย ใช่แต่ว่าต้อง save เสียงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป fan meet Japan ไม่สามารถแหกปากได้ไปมากกว่านี้อีกแล้ว
ไปถ่าย MV ด้วยไหม
อะไรนะครับ
ไปถ่าย MV ด้วย
ถ่ายผม land เสร็จแล้วผมก็ไปถ่ายเลย เพราะว่าคือมันเป็นความโชคดีตรงที่ว่าทีมที่เขาถ่ายให้ผมอะ เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอยู่พอดี
โอ้โห
อืม
ผมก็เลยยิงไปแบบว่าพี่ว่างให้ผมสักวันไหมพอดีเนี่ยก่อนไป fan meet ที่โอซาก้าผมมีวันว่างอยู่เขาบอกว่างว่างอะไรเงี้ย
อื
ก็เลย
ม
บอกว่า เอ้ย ผมงั้นผมขอเก็บฟุตหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบอยากถ่าย MV อะไรเงี้ยเขาบอก เอ้ย เอากล้องเอาไฟมาพอดีเลย
โอ้โห
อ่า
เป็นความพอดี
เขาจะไปถ่ายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยแบบว่า โอเค ฟรีใช่ไหมพี่
อ่า
อ่ะ อ่ะ
เก็บไม่
คนกันเองล่ะค่ะคนกันเอง
ตัวเอง
แล้วเขาก็บอกว่า อะไรนะ ถ้าพูดขนาดนี้แล้ว พี่คิดถูกๆก็ได้ก็เลยถามว่าถูกที่เท่าไหร่ ก็ ลดให้2,000แล้วกัน
แต่ชอบนะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอ MV นี้น่าจะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลัง
ชอบการลดลงไป
แต่งเพลงรักเอ้ยแต่งเพลงร้องอยู่ใช่
เอ้ย
เป็นเพลงของโนอึลหรือว่าเป็นเพลงของ S2 ครับ
เพลงโนอึล
เพลงของโนอึลเลย
ใช่
<laughs> ดีใจเวอร์
อันนี้คืออะไร yes yes no more so yes อย่างนี้เหรอ โอ้ โอเค ได้จ้ะ
ค่ะ
ได้ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่มารอนะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
ขอบคุณที่แวะมาเก็บโปรเจกต์นะคะ
ขอบคุณครับที่จัดโปรเจกต์ดีๆให้นะครับ
ครับ Happy Birthday นะ
ขอบคุณ ค่ะ
จะอยู่ด้วยกันทุกๆปีเลย
ได้เลย
บายบาย
ขายก็คือ